สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์มาตรวจดวงในเดือนกุมภาพันธ์กันค่ะ ว่าเดือนนี้นะคะมีอะไรโดดเด่นบ้าง อันดับแรกนะคะก็คือในลัคนาของคุณเดือนนี้จะมีดาวเกตโคจรลอยกุมอยู่ คือดาวเกตเนี่ยนะคะกว่าจะมากุมลัคนาใช้เวลา2ปีนะ แล้วดาวเกตเป็นดาวที่ดี เป็นดาวที่ช่วยส่งเสริมนะ ส่งเสริมให้กันกับตัวเรานะคะ โดยมากก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ออนไลน์ สร้างสรรค์ หรือว่างานบุญ คุณมักจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ดาวเกตท่านอยู่ในราศีกันย์ มีเจ้าเรือนเนี่ยเป็นดาวพุธ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเกตก็จะส่งอิทธิพลถึงดาวพุธด้วยนะคะ สมมุติว่าเรื่องต่างประเทศก่อนนะคะ ต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าดาวพุธคือเทพเจ้าแห่งการสื่อสารนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อลูกค้าต่างชาติ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเรียนภาษาก็ได้นะคะ เรียนภาษาต่างประเทศ เรียนแบบออนไลน์ก็ได้ หรือเรียนกับตัวบุคคลเป็นคนต่างชาติก็ได้ หรือเป็นการทำธุรกิจการติดต่อการค้ากับต่างประเทศ ผ่านช่องทางออนไลน์ การเปิดหน้าร้านโดยใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเรียน กับต่างประเทศของบุตรหลาน หรืออาจจะเป็นการบอกบุญนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นอิทธิพลของดาวเกตที่สัมพันธ์กันกับดาวพุธ แล้วก็ดาวพุธในเดือนนี้โคจรเดินเร็วนะคะ เดินเร็ว 3 ภพเลยนะ ก็คืออยู่ในภพปุตตะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนว่าสิ่งที่เราต้องเข้าไปสัมพันธ์กับบุตรหลานบริวารต่อมาไปอยู่ในจุดอริ แล้วก็ต่อไปก็ไปอยู่ในภพปัตตนิ ย้าย3ภพ แต่มองว่าในภพอริจะเยอะหน่อยนะคะ คืออยู่ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 26 คือเกือบเดือนเลยอะ เพราะฉะนั้นมองว่าดาวพุธ จะมีอิทธิพลกับภพอริ ดังนั้น ในเดือนนี้นะคะ บางทีสิ่งที่คุณทำเรื่องของดาวเกต เรื่องของเทคโนโลยีสร้างสรรค์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราแล้วนะคะ แล้วในเดือนนี้ก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ง่ายนะ มันก็ยากนะ มันเป็นอะไรที่คุณอาจจะไม่ค่อยชำนาญ สมมติคุณเรียนภาษานะคะ ภาษาจีนเลย เรียนนะคะ แล้วก็ไปลงเรียนไว้เรียบร้อยนะคะ เรียนไปเรียนมามันอริ มันก็ยากนะ มันก็ไม่ได้ง่ายนะ โอ้โห แบบเดี๋ยวจะออกเสียงยังไง จะเขียนยังไงนะคะ อันนี้ก็เลยอาจจะรู้สึกแบบเครียดเล็กน้อย หรือบางทีคุณไปสมัครแบบพวกแอปใช่ไหม ไม่ได้แบบมีครูมาแบบคอยจ้ำจี้จ้ำไชอย่างเงี้ย เราก็อาจจะไม่ได้แบบมีวินัยมากในการที่จะไปเรียนให้มันแบบตรงเวลาฝึกซ้อมตัวเอง บางทีจ่ายเงินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันมีอริ ก็คือมันยาก มันมีปัญหา มันไม่เห็นเหมือนที่เราตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือสมมุติว่าคุณกำลังเปิดร้านค้าออนไลน์นะคะหรือกำลังแบบดีลงานกับคนต่างชาติเนี่ยนะคะแรกๆมันอาจจะเป็น sign ที่ดีเนาะเพราะว่าดาวพุธโคจรอยู่ในภพปุตตะอันเนี้ยดีนะคะแล้วก็มีมุมตรีโกณแต่พอวันที่5กุมภาพันธ์เนี่ยมันเริ่มแล้วนะคะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะแบบ ขายของออนไลน์มันต้องแบบโอ้โฮลงรูปอีกนะต้องทำรูปให้มันสวยต้องลง detail ต้องมีเรื่องของการสื่อสารการทำแบบโฆษณาการทำประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะเริ่มรู้สึก กังวลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าเอ๊ะไอ้สิ่งที่เราแบบริเริ่มอยากที่จะทำอะไรให้มันแบบแปลกแตกต่างใช้เทคโนโลยีเข้ามานะคะมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะแต่ว่าอันเนี้ยก็ขอให้สู้ๆเพราะว่า บังเอิญว่าดาวพุธเนี่ยท่านจะอยู่ในภพอริแค่แป๊บเดียวก็คือแค่ในเดือนนี้นะคะแล้วพอปลายเดือนเนี่ยท่านก็จะย้ายมาเล็งลัคนาก็คือ27กุมภาพันธ์ นะคะก็อาจจะมีแบบโอกาสที่ว่ามีการ ร่วมมือกับคนอื่นนะคะหา partner อะไรเงี้ยสมมุติว่าอย่างบางทีคุณทำเรื่องของการขายกับต่างประเทศอย่างเงี้ยก็อาจจะมองหาลู่ทางคนที่มาคอยช่วย support เรื่องของสินค้าเรื่องของ warehouse อะไรเรื่องของโลจิสติกส์ก็อาจจะมีเรื่องของ partner เข้ามาทำให้ความยากของคุณเนี่ยนะคะมันเหมือนมันมีตัวช่วยอะมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระที่คุณกำลังจะเกิดขึ้นหรือบางทีคุณกำลังแบบทำเรื่องของร้านค้าออนไลน์นะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่ได้มีหัวทางนี้เรื่องของความสร้างสรรค์หรือเปล่าเราก็อาจจะขอให้แฟนเราเธอช่วยหน่อยได้ไหมเธอแบบช่วยเขียนแล้วกันนะฉันเป็นคนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ ว่าจะมีความร่วมมือเข้ามาเพิ่มเติมนะคะในช่วงสิ้นเดือนทำให้ความยากความลำบากเนี่ยนะคะของเราในการใช้ดาวพุธเนี่ยนะคะคือเรื่องของต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับดาวพุธเนี่ยมันมีตัวแปรคือมีคนมาเอื้อมมือเข้ามาช่วยเราให้ดีขึ้นในช่วงปลายเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแบบ5 ถึง 26 กุมภาพันธ์เราก็อาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยยากหน่อยนะคะหรือบางทีเรียนภาษาต่างประเทศอย่างเงี้ยไม่เอาแล้วฉันเอาแบบ เป็นการคุยหรือบางทีคุณไปเรียนแล้วคุณก็เอามาคุยกับคนใกล้ชิดกับคุณอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบคุยแต่ในแอปอย่างเดียวเอาเรื่องมาฝึกจริงเอาตัวคนเอาตัวบุคคลมาเป็นส่วนหนึ่งในส่วนที่เราแบบว่าจะช่วยผลักดันเราอะให้ไปสู่ในจุดที่สำเร็จมากขึ้นดีมากขึ้นนะคะอย่างนั้นนั่นเอง ทีนี้มองว่านะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันมีมุมตรีโกณอยู่นะคะ ตรีโกณเนี่ยก็คือภพตนุปุตตะสุภะนะคะแล้วก็ดวงดาวที่ลอยอยู่ในมุมตรีโกณเนี้ยก็เป็นดาวที่เอื้อคุณกันนะก็เป็นดาวที่ดีนะคะมันมีจุดกระตุ้นนะเลยทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกอะมองว่าคุณก็น่าจะมีกิจกรรมที่ทำอะไรกันกับบริวารคุณนะคะอาจจะเป็นการแบบทำกิจกรรมร่วมกันกับ ลูกเราหลานเราลูกน้องเราลูกค้าเรานะคะอันนี้คือภพปุตตะนะคะส่วนในภพสุภะนะคะก็จะเป็นการเหมือนช่วย support นะคะ ผู้ใหญ่ของเราด้วยนะก็อาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เรานับถือคือตัวคุณน่ะมีดาวเกตกุมอยู่ดาวเกตอะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านก็ประทานพรใช่ไหมมีหน้าที่แบบคอย แบบใครมาขออะไรอะท่านก็จะช่วยก็ประทานพรช่วยคนอื่นเขาบางทีลูกเราหลานเราลูกน้องเราลูกค้าเรานะคะอยากจะทำนู่นทำนี่ท่านทำนั่นนะคะมาติดต่อขอความร่วมมือจากคุณอะคุณก็ช่วยนะคะถ้าเกิดผู้ใหญ่ของคุณนะพ่อคุณแม่คุณเจ้านายคุณบางทีแบบว่าอยากจะขอให้เราช่วยอะไรบางอย่างนะเราก็ช่วยก็คือ เหมือนตัวเราอะคอย support นะคะทั้งคนที่อ่อนกว่าเราทั้งคนที่เหนือกว่าเราให้ไปอยู่ในทิศทางที่ดีแล้วการ support เนี้ยมันก็จะสะท้อน นะคะมาถึงตัวคุณนะคะให้แบบ ได้มีอะไรได้มีหน้ามีตาได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีถึงแม้ว่าบางทีการที่เราช่วยเขาไปอะนะคะมันก็อาจจะทำให้เราตกที่นั่งลำบากเพราะว่าพอวันที่5ใช่ไหมตัวเราเข้าสู่จุดอริไงแปลว่าคนอื่นเขาอะอยากให้เราช่วยเราก็ช่วยพร้อม support เต็มที่จนบางทีมัน overload อะทำงานแบบ overload เกินไปเพราะว่างานราษฎร์ก็ต้องทำงานหลวงก็ต้องทำงานบุญก็ต้องไปนะคะก็เลยทำให้เราเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยด้วยเรื่องของคนอื่นน่ะด้วยความที่เรามีแบบจิตใจดีไงเป็นเทพนะคะมีเมตตานะคะใครบอกมาเราก็ช่วยนะไปจะไปในทันทีนั่นเองไปช่วยเขานะ อันนี้คุณก็อาจจะต้องประมาณตัวด้วยเหมือนกันเพราะว่าเวลาดาวไปตกอยู่ในจุดอริเยอะๆอะบางทีมันจะกลายเป็นเรื่องของสุขภาพของเราได้นะเรื่องของความเครียดนะบางทีแบบ ไม่ได้พักผ่อนนะปวดหัวไมเกรนขึ้นกินอาหารอะไรแบบไม่ค่อยตรงเวลาเพราะเรามัวแต่ห่วงจะช่วยคนนั้นคนนี้นะคะแล้วก็บางทีก็เนี่ยกำลังทำอะไรที่เราแบบยากลำบากคือไม่คุ้นชินอย่างสมมุติเรื่องฉันก็กำลังเรียนภาษาอยู่แล้วฉันก็จะต้องไปทำงานอันนั้นให้คนนี้ฉันก็ต้องไปบอกบุญให้คนนั้นคือมันมีเหมือนแบบร้อยแปดพันอย่างเข้ามา ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดหรือเจ็บป่วย แบบปุบปับได้ง่ายเหมือนกันอันนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพเอาแต่พอดี มาดูเรื่องงานนะคืองานกับตัวเราเนี่ยนะคะเป็นดาวพุธเหมือนกันนะคะ งานเนี่ยนะคะ ตอนนี้มีดาวอังคารลอยอยู่คือมันเหมือนเดือนเนี้ย งานที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอังคารคือดาวธาตุลมไงแบบไปนั่นไปนี่ไปตรงนั้นขยับไปตรงนี้นะคะรวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานฟรีแลนซ์นะคะการใช้ฝีมือทักษะงานที่แบบเป็นจ็อบๆจบเป็นครั้งๆนะคะกลุ่มนี้โดดเด่นนะในเดือนนี้ ซึ่งงานกลุ่มฝีมือเนี่ยดาวอังคารโดดเด่นแต่เจ้าเรือนคือดาวพุธ ก็โคจรเดินเร็วเห็นไหม3ภพเหมือนกันนะคะภพที่แบบอยู่เยอะก็คือภพอริแสดงว่าเฮ้ยงานเราเนี่ยมันเป็นงานที่เหนื่อยหน่อยหนักหน่อยยากหน่อยแก้ปัญหาหน่อยต้องทำบ่อยหน่อยต้องเดินทางเยอะหน่อยนะต้องออกต่างถิ่น ต้องไปไฟต์หน่อยต้องลุยหน่อย อันเนี้ยมันถึงจะ work มันถึงจะเหมาะกับชีวิตของคุณในช่วงนี้ เพราะมันเหมือนตัวเราก็จะไปตกอริ งานเราก็จะไปตกอริ แปลว่ายากลำบากเหนื่อยหนัก เครียดนะคะ แก้ปัญหา อันเนี้ยถึงจะดีกันกับตัวคุณ ไหนมาดูเงินซิ เงินนะคะ เจ้าเรือนการเงินคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เล็งลัคนา เงินไม่ได้อยู่ที่เรานะคะ เงินอยู่ที่ภพปัตตนิ คือถ้าเกิดว่าใครมีคนรัก หุ้นส่วน คู่ค้า partner คู่คดีความ คู่สัญญา อันเนี้ยเรียกว่าปัตตนินะ หรือพวกเงินปันผลนะคะ เงินจะไปอยู่กับคนกลุ่มนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องมีหน้าที่ support คนกลุ่มนี้นะ เพราะตัวเราเป็นดาวเกตใช่ไหม เกตคือการช่วยเหลือคนอื่น อย่างบางทีแฟนคุณน่ะเขาอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วเขาก็อาจจะมีเงินลงทุนนะคะ อาจจะทำอะไรร่วมกันกับพ่อกับแม่นะคะ หรือกับต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ พอเรารู้แล้วเราก็ support เต็มที่ เรามีหน้าที่ช่วยผลักดันเขาไปสู่จุดที่ดีขึ้น เพราะในภพปัตตนิเนี่ย ก่อนดาวพุธจะมามันจะมีเลข6กับเลข8 เลข6กับเลข8อะนะคะ เป็นเรื่องของดาวกิเลส คือคนรักเราช่วงเนี้ย คู่ค้าเราช่วงเนี้ย หุ้นส่วนเราช่วงเนี้ยนะคะ มีความอยากกิเลสอะ อยากสวย อยากรวย อยากเก่ง อยากดีกว่านี้ ราหูคือกำลังลุ่มหลง หลงอะไรบางอย่าง อยากอะไรบางอย่าง อยากจะเจริญ อยากจะมีเงิน อยากจะรวย อยากจะแบบว่าดีกว่านี้ อยากจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนั้นคนนี้ แล้วเขาก็มีอำนาจทางการเงินด้วย เมื่อเขาอยาก เมื่อเขาปรารถนา เขาก็จะทุ่มมันสุดตัว แล้วถ้าคุณไปผลักดันเขานะคะ ผลักดันเขาให้เขาแบบว่ายิ่งแบบเฉิดฉายมากขึ้นอะนะคะ แล้วปัตตานีก็จะไปสุภาก็กลับมาปัตตานี แปลว่าเขาจะมีความเติบโตยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองขึ้น เพราะเขาอยากมากที่จะประสบความสำเร็จ และเขาก็มีเงิน และเขาก็มี passion คุณน่ะมีหน้าที่ไป support เขา support ไปเสร็จพอเขาเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะคะ ดาวการเงินมันอยู่กันกับตัวเขาใช่ไหมคะ เราก็ไปขอเขามา เพราะเขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เราก็ไปขอเขามาไง ก็เราช่วยเขา เราก็มีสิทธิ์ขอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่ partner ถ้าคุณมีแบบ partner ให้ partner ออกไปทำงานเลยนะคะ เพราะเหมือนตัวเราตกอริ เรามีหน้าที่คอยแบบโกยอะ เก็บเศษที่ไม่ดีอะนะคะ มีหน้าที่แบบแก้ปัญหา แต่แฟนเราเนี่ยมีหน้าที่ก็คือว่าไปเฉิดฉาย ไปแบบเป็นด่านหน้านะคะ ตัวเราแค่แบบ support แล้วเขาก็จะเจริญขึ้น เขาก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีส่วนเอื้อในเรื่องของเงินของคุณในเดือนนี้ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ คือเลข 6 กับเลข 8 เนี่ยภพปัตตนิมันเป็นพินทุบาท คือคนรักเขาก็จะแบบว่า ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยมาก มีตังไง มีตังเสร็จก็แบบว่าซื้อแบบเต็มที่ แต่งตัวเต็มที่ เพลินเลย กินดีอยู่หรูนะคะ หรือบางทีไปเจอราหูอีกนะคะ ทั้งเที่ยวกลางวัน ทั้งเที่ยวกลางคืน ทั้งแบบว่า อาจจะมีเรื่องอะไรเทาๆเข้ามา สัมพันธ์เนี่ยนะคะ แล้วเราอาจจะห้ามลำบากนะ เพราะว่าตัวเรามีแค่ดาวเกตลอยอยู่เนี่ย เกตมีหน้าที่แบบเหมือนคอยเติมอะ เขามีราหูใช่ไหม เรามีเกตเราคอยเติมพลังให้กันกับเขาอะ แล้วเจ้าเรือนตัวคุณไปตกอริโดยมากอะ เลยมันเหมือนว่าเราไม่มีศักยภาพที่จะไปห้ามไปเบรก เรามีหน้าที่แค่ support นะคะ ก็ support ไปก่อนไม่เป็นไรนะคะ support เข้าไป แล้วก็ต้องทำใจด้วยว่าคนรักเนี่ยนะคะ อาจจะแบบคือเสน่ห์แรงนะคะ ใช้เงินเปลืองนะคะ หรือแบบอบายมุขมากนะคะ คืออาจจะหลั่นล้าเกินจนบางทีเราอาจจะหมั่นไส้ พอเราหมั่นไส้มากๆเนี่ย วันที่ 27 กุมภาพันธ์ใช่ไหม ตัวเราโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิละ อันเนี้ยพอเราหมั่นไส้มากๆใช่ไหม เราจะเริ่มละ ด่าละ ต่อว่าละ นะคะ จิกละ กัดละ กับแฟนเราในสิ่งที่เขาทำอะไรที่บางทีมันเวอร์เกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เงินอยู่กับเธอนี่เธอใช้หมดเลยนะ ไม่เห็นแบ่งฉันเท่ากับที่เธอใช้เลย คุณก็อาจจะเริ่มแบบมาแบบ มีน้ำโหไง เริ่มมาทะเลาะนะคะ กับ partner ของคุณได้เนี่ย ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์เนี่ย เหมือนตัวเราจะเข้าไปอยู่ท่ามกลางแบบเบรกอะ ชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาเป็นว่าปัญหาเรื่องชีวิตคู่หรือ partner เนี่ย ปลายเดือนระวังแล้วกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง ต้นเดือนไปเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องแบบทำดีคอย support เขาไป เพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ส่วนหนึ่งของรายได้กันกับเรานั่นเอง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ